ยายแมว
จ้า
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
โอ้ย กำลังว่าสิเก็บผักขา กินข้าวหากะอิ่มมาจำปี
เอ้า อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วเด้
ได้หยังกินแน่นั่น
นี่เด้ มีผัดกะเพราเด้ หมกปลาก็มีนี่ อู้ ทอดไข่ก็มีนี่ กินแล้วไป
ยัง
กินบ่
บ่ ยังบ่ทันอยาก
โอ้ย กับข้าวแม่หลายๆ คือหยังพุ้นน่ะ
อิ่มแล้ววะติ
อิ่มแล้วเด้
คันอิ่มแล้วก็อย่าลืมกินน้ำสาหร่ายแดงด้วยจ้า
อ้าย คือหากะสั่งนี่ก็ไวทันใจแท้วะ
โอ้ย ไผนี่
โอ้
สั่งปุ๊บมาปั๊บ
ป๊าด สุดยอด สุดยอด
เออ แต่ว่าคือบ่สั่งมาโนวิทมากินนำ
เอ้า เป็นหยังต้องสั่ง
เอา ยายบ่ฮู้สติ น้ำสาหร่ายแดงทิปดีพรีเมียมโกลด์ กินคู่กับมาโนวิทจ้ะ
โอ้ย ก็บ่รู้แล้ว เป็นหยังคือบ่บอกซะนา
เอ้า ก็บ่ถามเนาะ
เอาเหรอ เอา ยายมาผิดแล้วเนี่ยโอ้ย
แม่น
ตาย ขอโทษค่ะ
ใส่กะ ไปกันเด้อ
มากินอีหลีนี่
บ่
อุ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ เด้
อุ้ย ย้านอ้วน
สั่งสุมจอย
เดี๋ยวหุ่นบ่สวยจ้ะ
ถ้าบ่กินอะไร เดี๋ยวแม่เก็บเด้อ
จ้า
โอเค ขอบใจมากๆ นะจ๊ะ ที่มาส่ง โอเคค่ะ ขอบใจจ้า
เอา เอา เบิดเข้าไป โอ้ ยายแมว
จ้า
เอ้า อิ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อิ่มแล้วเนาะ
แล้วบอกก็ซื้อมะเขือเทศมาหยังบัดนี้
ข่อยโทรบอกเจ้าตอนจักโมง
4 โมง
ตอนนี้มันจักโมงแล้วจ้า
เกือบๆ จะ 5 โมงแล้ว
โอ้ สิกินตอนใดจ้าอีพ่อ
โอ้ย ก็เลยบ่ถ่ากันแน่เนาะ
โอ้ย ผู้หนึ่งก็ถ่าจะว่าเมื่อยนะ ว่าสิมาตำบักแตงนี่สู่กินเด้อจ้า
โอ้ย
ใส่บักเขือเทศเยอะๆ แซ่บ
อู้ย เหงือดคนหลาย
ไปดิจังมา
เออ ยายแมว
ฮะ
นี่ มะเขือเทศนี่ กินแล้วผิวดีดีเด้
แม่นอยู่บ่
เอาอีหลี ผิวนี่เปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล
ใส่เปล่งปลั่งให้เบิ่งดู
นี่ นี่ นี่
จังใด จังว่ามันเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลผิวดี หม่องใดการันตีได้ ไปเบิ่งดู
เจ้ากินเบิ้งบ่เสีย
บ่อยากจะเชื่อดอก ตั้งแต่บ่กินกับผิวดีมะเขือเทศนี่
เอาคือผิวดีเอามากิน
ดีแล้วนะเจ้าเชื่อบ่ ตั้งแต่บ่กินกับผิวดีเด้อ เจ้าเชื่ออยู่บ่
บ่เสียดอก
เจ้าอยากฮู้บ่
ฮู้หยัง
เอ้านี่ล่ะ บ่กินกับผิวดีนี่เจ้าอยากเชื่อบ่เจ้าอยากฮู้บ่
แม่นหยังอยู่ไสอยู่ไส
พูนพูนอยู่ละไถพูน
ผิวดี
จ้า
โอ้ย
บ่กินกับผิวดีจ้า
ข่อยผิวดีกันละ
บ่เชื่อ โอ้ โอ้ของแท้ตัวนี้แม่ของแท้โอ้ วันเป็นผิวดีแต่ญี่ปุ่นแม่ เขาท่า